สวัสดีวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ในส่วนของแอปต่างๆ ที่ผมใช้เกี่ยวกับหุ้นก็จะมีดังที่เห็นนะครับในภาพนะครับ ก็จะเห็นแอปนะครับว่ามีชื่อมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยเข้าก็จะมี Binance กับ Bitazza นะครับ ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ ส่วนพวกอื่นก็เข้าปรับปลายเข้าไปดูจะมีเล็กๆน้อยๆปรับปลายนะครับ ในแต่ละพอร์ตนะครับนั้นก็ค่อยเข้าไป อันนี้ก็ไว้ให้ดูแนะนำว่าส่วนใหญ่ในแอปใน iPad นี้ใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวสำคัญก็จะเป็น Trading View กับตัว Aspenmobile นะครับ Aspenmobile ก็จะมี 2 ลักษณะคือ Aspenmobile ที่เป็นของตัวนี้จะเป็นของตัวของกรุงเทพนะครับอันนี้ก็จะเป็นของทั่วไปนะครับนั้นก็จะใช้ 2 ตัวนี้ในการอธิบายคลิปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู การสแกนหุ้นของเรานะครับ สแกนหุ้น High Hit Risk High Return กันนะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรง Aspenmobile นะครับเข้ามาก็จะถามหารหัสก็จะเข้ามาที่หน้านี้ทันทีนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ จังหวะเขาก็จะช้าๆนิดนึงนะครับวันนี้มีอาการยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ3:30นะครับ ช่วงเช้านะครับ ตลาดยังไม่เปิดนะครับ ก็เมื่อวานก็สรุปของเมื่อวานก็เซ็ตเราก็ บวกไป ก็ถ้าดูจากแนวโน้มของตัว linear regression ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็อยู่ที่ประมาณสูงสุดน่าจะเป็น 1,706 เมื่อ linear regression อยู่ที่ 1,706 เข้าหมายเขาว่าราคาก็จะ ค่อยๆอยู่ในกรอบนะครับ ก็จะ sideway อยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขึ้นมาชนเพดานที่ 1,700นะก็จะมีโอกาส sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับเราดูตามจังหวะของกราฟนะครับเห็นว่าขึ้นมาตรงนี้ก็มีโอกาสที่ sideway ลงมาตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็น 1,200นะครับ อย่างที่เราดูกันมาหลายๆทีนะครับสำหรับ channel นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคา 1,200คุณลุงได้ทำนายเอาไว้นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าพอขึ้น 1,700แล้วใกล้ๆนี้ก็จะมีวิกฤตการณ์ที่ทำให้ราคาหุ้นลงไป 1,200นะครับนั่นก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็เพียงแต่ว่าการระมัดระวังของเราคือการตั้ง cut profit หรือ cut loss ไว้นะครับ ก็คือตั้งสมมติว่าราคาขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ เราก็ตั้งลงมาสัก 10%นะครับ เราจะยอม เสียกำไรสัก 10%นะครับนะในการตั้ง cut loss นะครับ เอาไปดูกันการสแกนหาหุ้นกันดีกว่านะครับ ไปที่ High Risk High Return ของเราเลยดีกว่านะครับ เข้าไปที่ My Screen แล้วก็ตั้งชื่อเมนู High Risk High Return นะครับ กดสแกนเข้าไปนะครับ ราคาหุ้นจะออกมาเยอะเพียบเลยนะครับเราก็มีการตั้ง ค่าประมาณนี้นะครับว่า1 last ก็คือว่า last นี่ก็คือราคาตั้งแต่กี่บาทถึงกี่บาทนะครับ เราจะเอาราคาตั้งแต่ 0 ถึง 1 บาทนะครับ แล้วก็ตัวมี Bollinger Band นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ มีวอลุ่มนะครับ 12,000นะครับ 12,000 ถึง 1 billion นะครับ แล้วก็มีตัว linear regression นะครับแล้วก็มีตัว price action นะครับประมาณนี้นะครับมี price action มี linear regression ประมาณนี้เราก็กด save เรากด run screen ขึ้นมานะครับหุ้นก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทำตามเป็นไหมครับเห็นแล้วก็ทำไปลองทำดูนะครับแล้วก็ลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็ลองมาลองจับตาดูนะครับว่ากรอบมหัศจรรย์หรือ linear regression ของเราเนี่ยเขาทำงานเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับถ้างานเป็นอย่างนั้นก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขออภัย โฆษณานิดหนึ่งนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็เพียงแค่เดือนละ 50 บาทเองนะครับสำหรับขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกสุดพิเศษนะครับ ที่สมัครสมาชิกเข้ามาทั้ง 3 ท่านนะครับท่านก็จ่ายไปตั้งคนละ 300 บาทนะครับ ส่วนสมาชิกธรรมดาทั่วไปก็อยู่ที่ 50 บาท แล้วก็สมาชิกพิเศษปานกลางก็อยู่ที่ 150 บาท ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้พอๆกันนะครับ หมายความว่าได้หุ้นพอๆกัน เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรพิเศษใส่เข้าไปให้กับทุกท่านนะครับ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยยังไม่มีเวลานะครับตอนนี้ต้องเอาเวลาแค่มา สำรวจสแกนหุ้นนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับยังไงต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ เรามาดูหุ้นกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นตัว ARIP นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ขาเข้านะครับ เป็นจังหวะที่น่าเข้านะครับ เป็นจังหวะ ควรจะเข้านะครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาอยู่ตรงโซนล่างของตัว linear regression นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ดูหาจังหวะที่เขาจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เราต้องเข้าทำกำไรเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าที่ราคาประมาณ 1 บาทนะครับ พอเข้าที่ 1 บาทเสร็จปุ๊บราคาจะค่อย sideway ขึ้นไปที่ จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ สุดท้ายจะไปจบอยู่ที่ราคาประมาณสัก บริเวณนี้นะครับ อยู่ที่ 1.32 บาท ก็คือกำไรที่เราจะได้นะครับ ตอนนี้ต้นทุนเราอยู่ที่ราคา 1 บาทนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 1 บาท แล้วสุดท้ายท่านต้องทนเอาทนให้ได้นะครับ ท่านต้องรอให้เป็นทนให้ได้นะครับ ถึงวิกฤตที่มันจะเข้ามาหรือยังไงก็แล้วแต่พอท่านเข้าไปที่ราคา 1 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านต้องตั้งต่ำลงมา 10%เพื่อป้องกันการ over หมายว่าการขาดทุนนะครับ แต่ว่าขาดทุนแค่ 10%เราทนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น เศษเล็กๆน้อยๆของเราเพราะว่าถ้าเล่นหุ้นเราต้องทำใจว่าเราจะเสียไว้ก่อนนิดนึงนะครับเผื่อไว้นะครับ เพราะเราต้องเป็นนักลงทุน เราต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ high risk high return นะครับ ยังไงแค่เสียแค่ สมมติว่าต่ำลงมาสักนิดหน่อยมันก็ประมาณ 4-5 บาทนะครับนั้นก็เราต้องยอมเสียนะครับ ถ้าเกิดจังหวะเขาบอกว่าเขาลงต่ำลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดเขาลงต่ำกว่า 4-5 บาท มันก็ต้องเสียหนักกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าเรามีเงินอยู่1,000เราใส่เข้าไปที่ 1 บาทตรงนี้ เราต้องตั้งตัดจุด cut loss ลงมานะครับ มันก็จะประมาณ 4 บาท 5 บาทนะครับ ตั้งกันเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ จริงๆมันจะจากดูจากแนวโน้มก็คือเขาจะไหลเด้งกลับขึ้นไปที่ราคา 1.3 กว่านะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้คือเราจะได้กำไรถึง 0.3 นะครับ 0.30 นะครับ จาก 1 บาทขึ้นไปนี่ 0.30 ถ้าใส่ไว้ตรงนี้100,000ก็จะบวกขึ้นไป 3% นะครับ 3 จุดจุดทีเดียวเลยจุด3ทีเดียวนะครับถือว่าได้กำไรมโหฬารนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เชื่อในกรอบของตัว linear regression นะครับ ก็คือกรอบ ตัวกรอบใหญ่ๆตัวนี้นะครับ เราต้องเชื่อในกรอบนี้ไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราดูแนวโน้มของหุ้นที่ผ่านๆมานะครับ เขาจะอยู่ในกรอบเห็นไหมครับ จะมีหลุดกรอบก็อยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นหุ้นนิสัยดีนะครับ หุ้นนิสัยดีคือ จะอยู่ โซนด้านบนของตัว linear regression นะครับ จะไม่ลงต่ำกว่ากรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขาลงต่ำกว่ากรอบแถวๆนี้นะครับ เมื่อเขาต่ำลงมาตรงที่กรอบประมาณนี้ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ จะค่อยๆขยื่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า แต่ความจำไม่พอนะครับประเด็นก็คือว่าจะต้องหาเครื่องใหม่แล้วนะครับเงินทุนยังไม่มีนะครับ ยังไงก็ฝากกด sub สมาชิกเข้ามานะครับ ขอประทานอภัยนะโฆษณานิดหนึ่งนะครับ แล้วประเด็นก็คือว่าพอหลังจากที่เขาต่ำมาที่ประมาณนี้นะครับ ราคาก็จะดีดขึ้นไปนะครับ แล้วก็โผล่พ้นขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเขามีการลงต่ำ2ครั้งนี่ครับ เห็นไหมครับพอมาชนตรง linear regression ด้านล่างนี้ แล้วก็ชนตรง linear regression ตรงนี้นะครับขออภัยนะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ประเด็นก็คือว่าเขามีการชนตรงด้านล่างนะครับ ตรงที่เป็นไส้เทียนแท่งยาวนะครับ ด้านล่าง 2 จุด แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีราคาถ้าเกิดว่ามีการเด้งขึ้นข้างบนก็คือว่าต้องมีไส้เทียนด้านล่างยาวนะครับถึงจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไป แต่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดกลับนะครับ มีโดจิ1อัน1อันแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็อาจจะมีการดีดกลับค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าดูวันนี้ราคาปิดที่เลย 1 บาทนิดนึงก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ที่จะเข้าทำกำไรนะครับ เป็นจังหวะกำไรที่จะได้มาคือราคา 1 บาทถึง 1.30 บาทนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะทำกำไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุนนะครับ พิจารณาดีๆนะครับ ผมต้องบอกกันเอาไว้ก่อนเผื่อท่านจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นว่าผมมาชี้นำชี้นู่นชี้นี่ให้ท่านทำตามอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกให้ท่านทำตามนะครับ เพียงแต่ให้ท่านใช้จังหวะวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูจังหวะแนวโน้มให้ถูกนะครับ แล้วก็ใช้พิจารณาเข้าลงทุนให้เป็นสำหรับนักลงทุนที่มีความกล้าเสี่ยงกล้าจะลงทุนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัว ARIP นะครับ ARIP นะครับ ตัวนี้ ARIP นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่ผม คิดว่าดีที่สุดในช่วงนี้เพราะว่าเฉลี่ยออกมาแล้วราคาเป็นอย่างนี้นะครับแนะนำให้พิจารณาดูให้ดีๆนะครับ พิจารณาให้ดูดีๆนะครับให้พิจารณาดูดีนะครับ ถ้าจังหวะนี้พอชนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ราคาต้องดีดย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกที่จะเป็นแนวทางเอาไว้นะครับ ให้ท่านนักลงทุนทุกคนดูนะครับว่าจังหวะของ cycle ของ หุ้นนี้มันจะเป็นยังไงนะครับตัว cycle ของเขาก็จะมีขึ้นมีลงนะครับตามจังหวะ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้มาสุดมีสุดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ถึงอยู่ที่ตรง linear regression ด้านล่างนะครับถัดไปก็คือเขาจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับภายใน100วันนะครับจะไปที่ราคา 1.30 บาทนะครับภายใน100วันนะครับยังไงซะตัวนี้จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 1.30 บาท แต่ท่านทนถือเอากำไรได้นะครับถ้าท่านเข้าตรงนี้ถือยาวเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับท่านสามารถเป็น VI ได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้ก็คือเข้า 1 บาทนะครับมันจะเข้าง่ายๆครับแค่เข้า 100,000แค่ตรงนี้ปุ๊บราคาจะไหลขึ้นไป 1.30นี่ก็น่าจะประมาณ130,000แล้วนะครับใช่ไหมครับประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองคำนวณดูนะครับ ก็จะประมาณนิดหน่อยนะครับ เราตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับหมายว่าตัดตรงๆแล้วกันนะลง 100,000มันก็จะประมาณ103,000ประมาณนี้นะครับก็ราคาก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ราคาจะไม่ลงจะไม่ลงต่ำมาที่ 1.00 แล้วนะครับ ราคาค่าตอนนี้ก็คือเป็นราคา VI เลยนะครับ พอเข้าตรงนี้เสร็จก็ทิ้งยาวเลยนะครับ จังหวะก็จะไหลขึ้นไปที่ 1.5 1.6 1.7 ขึ้นไปเรื่อยนะครับ แต่ประเด็นคือก่อนหน้าจะไปที่ 1.7 1.8 นั้นเขาจะ sideway down ลงมา แต่ประเด็นคือเขาจะไม่ลงมาต่ำที่ 1.00 บาทแล้วนะครับสำหรับหุ้น ARIP ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเข้าแล้วก็ทิ้งยาวเลยได้เลยนะครับทิ้งไปปลายปีแล้วค่อยไปหาทางจังหวะที่เขาขึ้นไปทำกำไรสูงสุดค่อยคัดเอากำไรออกมาสรุปสิ้นปีได้นะครับ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์เองนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ลองทิ้งเอาไว้แล้วมาดูกันว่าธันวาคมนั้นราคา ARIP นั้นจะอยู่ที่กี่บาทนะครับนี่ก็เป็นจังหวะที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ ตัวถัดมานะครับ KKC นะครับ ตัว KKC นะครับก็เป็นจังหวะลักษณะของการ sideway มาด้านข้างนะครับ เหมือนราคาจะไหลลงมาที่ประมาณ 0.9 นะครับ 0.90 นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าทำกำไรก็ทำกำไรได้ในระยะสั้นๆ เท่านั้นนะครับ ก็ดูจากที่มันผ่านมานะครับ เขาก็จะมีการ over length ก็คือเกิน scope ไปนิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะเลยมานิดหน่อยแค่นี้ แต่ประเด็นก็คือว่า ก็ได้กำไรไม่เท่าไหร่ เนื่องจากว่าพอมาถึงตรงนี้เขาก็ปล่อยให้เป็น แมงเม่าแล้วก็ลดราคาลงเรื่อยๆนะครับ ดูจากแนวโน้มเดิมๆเขาขึ้นมาจากราคาที่ประมาณสัก 1 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาประมาณตัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 1 บาท ซึ่งก็มาชนในปัจจุบันนะครับมาชนเอาในปัจจุบันก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.96 นะครับดังนั้นตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นหุ้นแนวโน้ม sideway down เห็นไหมครับว่าราคา sideway down จะเป็นยังไงนะครับสำหรับแต่ KKC ก็คือว่าราคาเดิมเนี่ยราคาตัวเฉลี่ยหรือ trend line ที่อยู่ตรงเดิมๆตรงนี้นะครับ trend line ที่อยู่ตรงเดิมๆตรงนี้นะครับ อันนี้ภาพไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนื่องจากว่าผมลากตรงจุดกลมๆนี้ให้เห็นนะครับ ก็เลยมีการภาพมัวนิดนึงนะครับ ก็จะค่อยๆลากไปนะครับ ก็ตรงเส้นตรงนี้ก็จะเป็น trend line เป็นกรอบแนวโน้มนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 1 บาทนะครับเสร็จแล้วพอจาก 1 บาทก็ราคาเดิมทีมันอยู่ที่ประมาณ 1 บาท แล้วตัวนี้ก็เป็น sideway down นะครับ ตอนเดิมทีอยู่ที่ 100,000 บาท สมมติว่าเราฝากไว้ 100,000 บาท พอมาปัจจุบันราคามันต่ำลงมาเรื่อยมันจะอยู่ที่ราคา 0.0 90 95 นะครับ เห็นไหมอยู่ที่ประมาณ 0.95 นะครับ ราคานะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ภาพมันไม่ค่อยชัดจริงๆ ราคามันอยู่ที่ 0.95 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันต่ำลงมาเท่านี้นะครับ แล้วอนาคตก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ทำกำไรระยะสั้นๆ หรือถ้าท่านที่มีแล้วก็ควรจะหาทางถัวเฉลี่ย แล้วก็ออกไปเข้าหุ้นตัวอื่นนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะเล่นมันๆนะครับ ท่านต้องไปเข้าไปเล่นตัว ARIP นะครับ หรือตัว ARIP นะครับ ตัวที่แนะนำนะครับ ส่วนตัวนี้นั้นก็ในราคา 1 บาทเท่ากันนะครับ ก็ควรจะตัด cut loss ออกไปนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดท่านมี ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 1.40 บาทนะครับ ท่านต้องมาเข้าที่บริเวณ 0.95 ตรงนี้นะครับ สมมติว่ามี 100,000 ท่านก็เข้าตรงนี้ที่ 200,000 นะครับ แล้วรอจังหวะ 200,000 ให้เขา sideway ไปที่ราคา 1 บาท 1.1107 มันก็จะการถัวเฉลี่ยราคาก็จะเด้งกลับขึ้นมา ท่านก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่สมควรเหมาะสมที่จะออกจากดอยนะครับ ท่านต้องตัดใจต้องเสียตังค์นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เสียตังค์มากกว่าค่าสมาชิก channel นี้นะครับ แต่ว่ามันได้คุ้มค่าคุ้มประโยชน์นะครับ ท่านเอาเงินสามารถไปทำประโยชน์ได้อย่างอื่นนะครับ ไปเขาเรียกไปเล็กเก่งกำไรอย่างที่บอกนะครับ เอาราคาที่มันจะเป็นราคามากกว่านะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ออกไปก็จะเหลือ 90,000 นะครับ เอา 90,000 ไปใส่ ARIP เราก็ไล่ราคาจาก 90,000 ขึ้นไป100,000นะครับ ARIP ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ตัว ARIP นะครับ ตัว ARIP นะครับ 90,000 ก็จะขึ้นไป100,000นะครับ ใกล้ๆ100,000นะครับ ถ้าเกิดเอาตรงนี้ออกไปนะครับ ก็คือถัวเฉลี่ย สมมติว่าตัวนี้ยังขาดยังเป็นแมงเม่าอยู่ที่ 1.45 ใช่ไหมครับ 1.40 ใช่ไหมครับ ท่านก็เอามาใส่แถวๆนี้ แต่พอเอามาใส่ตรงนี้มันจะต้องมีที่ sideway down นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าจังหวะมันอยู่ตรงกึ่งกลางกำลังอยู่ด้านล่างของตัวกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับแล้วก็กำลังราคาจะไหลลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ ท่านจะเข้าที่ตรงนี้เพื่อให้มันเด้งไปที่ 1.07 มันจะเด้งไปที่ 1.07 หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเสี่ยงอันตรายอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวที่จะไม่เสี่ยงอันตรายท่านต้องรอเข้าที่ประมาณสัก 0.007 นะครับ ท่านต้องรอเข้าที่ 0.07 แล้วปล่อยให้ราคามันเด้งขึ้นไปที่ 1.1.07 นะครับ ราคามันจะเด้งขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ ก็คือท่านต้องถัวเฉลี่ยที่ 0.07 นะครับ สักประมาณ 200,000 บาท ถ้าท่านเอาตัวเลขกลมๆนะครับ ท่านติดอยู่ 100,000 ท่านก็เข้าที่ 0.07 200,000 แล้วราคามันจะเด้งกลับขึ้นมาที่ 0.07 นะครับ ราคาจะมาที่ 0.07 นะครับ อันนี้เป็นไปได้อย่างนั้นแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราดูแนวโน้มที่ผ่านๆมานะครับ แต่ราคามันก็จะเปลี่ยนแปลงภายใน 100 วันนะครับ ถ้าเกิดท่านจะออกจากการติดดอยตรงนี้นะครับ ต้องใช้เวลาประมาณภายใน 100 วันนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ลงมาชน อาจจะมาชนกรอบด้านล่างนะครับ เดิมทีเขาขึ้นมาชนด้านบนใช่ไหมครับ เขาก็จะค่อยๆไหลลงมาชนด้านล่างนะครับ จนด้านล่างก็เป็นจุดที่เราจะเข้าตรงนี้นะครับ เดิมทีถ้าเราติดดอยอยู่ 0.14 นะครับ อยู่ที่ 100,000 เราต้องมาเข้าตรงนี้ประมาณสัก 200,000 มันก็จะไหลราคา sideway มาจนกระทั่งมาชนที่ 0. ไอ้1.07 นะครับ เป็นราคากึ่งกลางขึ้นมาด้านบนนิดนึง มันก็จะถัวเฉลี่ยกันได้เกือบพอดีนะครับก็จะขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะครับก็เป็นจังหวะที่ควรจะออกนะครับจากการขาดติดดอยตรงนี้นะครับหุ้นตัวนี้ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับพอทำกำไรได้จังหวะกำไรที่ท่านจะทำได้ก็คืออยู่ที่ 1.07 หรือ 1.14 นะครับนั่นจุดนี้เป็นจุดให้ออกนะครับก็ยังไงต้องจัดตัดกำตัดยังไงต้องตัด cut loss นะครับยังไงท่านต้องมีการบาดเจ็บกันบ้างนะครับแต่ว่าจังหวะคือต้องถัวเฉลี่ยแล้วให้ได้บาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างน้อยท่านยังได้กำไรกลับมานิดหน่อยหมายว่าท่านยังมีต้นทุนกลับออกมานะครับเมื่อกลับออกมาเสร็จท่านก็ไปวางแผนทำกำไรจากตัว ARIP นะครับ คือเข้าที่ 1 บาทแล้วก็กำไรที่รอกำไรให้ไปที่ 1.37 หรือ 1.4 1.40 หรือ 1.35 ประมาณนี้นะครับสำหรับ ARIP นะครับประมาณนั้นนะครับท่านก็ทำกำไรสะสมพอถึงกำไรถึงยอดจุดสูงสุดท่านขี้เกียจรอท่านก็ถอนกำไรจาก ARIP ออกมานะครับเมื่อถึงกำไรที่ได้แล้วนะครับก็มาเข้าตัวอื่นนะครับตัวถัดไปเราก็ลองไล่ๆดูตัวถัดไปนะครับอย่างเช่นตัว CHO นี่โอเคได้เลยนะครับตัวนี้ตัวถัดมาตัวที่3นะครับ CHO นะครับจังหวะก็คือตอนนี้เขาก็จะมีการดีดลงมาใกล้ชนตัว linear regression ด้านล่างใช่ไหมครับแล้วก็มีลักษณะของไส้เทียนดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับหมายว่าตอนนี้ไส้เทียนด้านล่างเยอะนะครับก็เป็นหมายว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดบอกให้เรานะครับว่าราคาจะค่อยๆไหลกลับขึ้นไปนะครับขึ้นไปตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วขึ้นไปตรงกึ่งกลาง Linear Regression เราก็จะ sideway ขึ้นไปที่ประมาณ 1.12 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.99 หรือ 1 บาทนะครับเข้าต้นทุนที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วราคาก็ไหลขึ้นไปที่ 1 บาทหรือตอนนี้ก็คือราคาท่านถ้าท่านจะเข้าให้สบายใจคือต้องเข้าที่ประมาณสัก 0.94 นะครับแต่ว่าประเด็นคือเขาจะกลับมาที่ 0.94 ได้ตอนไหนต้องรอถึงตอนนั้นนะครับราคา 0.94 หรือ 0.96 นี่เป็นราคาต่ำสุดของตัวจังหวะที่จะเข้าของตัว CHO นะครับแล้วพอเข้าที่ 0.94 เสร็จท่านก็ถือทิ้งยาวไปเลยนะครับเป็นจังหวะ VI นะครับในการเป็น VI นี้ต้องดูจังหวะการเข้าด้วยนะครับก็คือว่าเราจะเข้ายังไงแล้วทิ้งยังไงให้เป็น VI อย่างเช่นว่าราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.89 นี่ก็ถือว่าเป็น VI ได้เลยนะครับท่านที่ถือตรงนี้ท่านก็ถือยาวแล้วทิ้งไปได้เลยนะครับถือทิ้งไปถึงสิ้นปีได้เลยเพราะว่าจังหวะราคาเขาจะโยนตัวขึ้นไปนะครับจังหวะที่ทำกำไรก็คือตัวนี้เป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมครับตรง 0.89 เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมครับเขาก็สวิงขึ้นไปถึงจุดสูงสุดที่ประมาณ 0. ไอ้ 1.20 ใช่ไหมครับไปที่ 1.20 แล้วก็ sideway down ลงมาแต่ชนด้านล่างชนด้านล่างถ้าจะเข้าทำกำไรอีกครั้งก็อยู่ประมาณชนด้านล่างแถวๆนี้นะครับก็คือราคาที่ 0.9495 นะครับก่อนที่ราคาจะดีขึ้นไปที่ 1.12 นะครับจังหวะจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเราดูจากเดิมเพื่อความมั่นใจของในตัวหุ้นนี้นะครับจะเห็นว่าเขาอยู่ในกรอบ linear regression มาโดยตลอดหรือใน 100 วันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเห็นไหมตัวนี้เป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับก็คือว่าเขาจะชนกรอบด้านล่างแล้วก็พุ่งขึ้นไป over ข้างบนรอให้เราทำขายทำกำไรด้านบนแล้วก็พุ่งลงมาชนด้านล่างชนด้านล่างเสร็จเขาก็จะ ไหลกลับขึ้นไปด้านบน อยู่ด้านบนของตัวเส้น linear regression นะครับแล้วก็อยู่ในกรอบมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้เป็นลักษณะของหุ้นนิสัยดีนะครับคือเขาจะมาชนด้านล่างก่อนที่จะเด้งขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านก็สามารถที่จะเป็น VI ได้นะครับก็คือถ้าท่านซื้อต่ำที่ราคา 0.85 นี้ยิ่งเป็น VI ได้เลยถือยาวเลยเลยครับถือมาเสร็จท่านก็ไม่เอาเงินไปทำอะไร ท่านก็อยากจะฝากทิ้งไว้เพื่อเอากำไรดอกเบี้ยนะครับจากตรงนี้ก็คือมันจะต้องบวกขึ้นไปอยู่แล้วนะครับประมาณ 10-15%ตัวนี้ก็เป็นหลายเด้งนะครับจากตรงนี้ 0.85 นี่ก็ถือยาวมาถึงปัจจุบันเขาก็ราคาที่ประมาณ 0.99 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะทำแบบนี้เช่นกันท่านก็ เข้าเก็งกำไรที่ตรงนี้นะครับที่ 0.99 แล้วราคาก็จะค่อยดีขึ้นไปที่ 1.21 นะครับอันนี้เราแค่อธิบายแค่ 3 ตัวนะครับ อธิบายแบบช้าๆนะครับให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับว่าเป็นแนวนี้จะดีกว่านะครับอธิบายเพียง 3 ตัวนี้นะครับท่านจะเห็นภาพนะครับแล้วก็เวลาก็กบจบคลิปพอดีนะครับจังหวะพอดีจบคลิปเพราะว่าเลยมาเกือบ 20 กว่านาทีนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ท่านต้องเข้าเก็งกำไรให้ถูกนะครับจังหวะต่ำสุดก็คืออยู่ที่เส้นขอบล่างของตัว linear regression นะครับตัวเส้นขอบล่างก็คือตัวเส้นตรงนี้นะครับจังหวะจะมาเด้งตรงนี้จังหวะจะมาชนตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปที่กรอบบนสุดสูงสุดก็คือสีฟ้านี้นะครับของตัวกรอบ linear regression นะครับจะเห็นว่าจังหวะหุ้นจะอยู่จังหวะชีวิตของหุ้นจะอยู่ในกรอบ 2 กรอบนี้นะครับจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมว่าเขาจะอยู่ในกรอบนี้นะครับถ้าท่านเล่นจากกรอบนี้ท่าน วัดหาท่านจะเข้าที่จุดต่ำสุดนะครับเราก็รู้แล้วว่าจะเข้าที่จุดไหนต่ำสุดก็คือเส้นตรง linear regression สีแดงด้านล่างนะครับเส้นแถบๆหนาๆตรงนี้นะครับกรอบนี้ด้านล่างนะครับแล้วท่านจะทำกำไรก็ต่อเมื่อกรอบอยู่ด้านบนนะครับก็คือกรอบตัวนี้นะครับกรอบด้านบนตรงนี้นะครับตรงจุดที่ท่านทำกำไรนะครับเมื่อท่านมาถึงตรงนี้ท่านทำกำไรไป1รอบนะครับสมมติว่าท่านเข้าที่ต่ำสุดตรงนี้แล้วเข้าขึ้นมาตรงนี้ท่านก็สามารถเก็งกำไรได้1รอบท่านก็ตัด cut loss ออกไปท่านก็ได้กำไรไป1รอบ แล้วเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะ sideway ลงมาที่ตรงนี้นะครับท่านก็เข้าที่บริเวณนี้ แล้วก็ รอเอากำไรเมื่อจังหวะที่เขาขึ้นมาที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งท่านก็ได้กำไรรอบที่2นะครับนี่คือการทำกำไรนะครับเข้าที่ต่ำออกที่สูงนั่นเป็นหลักการของหุ้นทั่วไปนะครับซื้อในราคาที่ต่ำ ขายราคาที่สูงแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าราคาต่ำตอนไหนราคาสูงตอนไหนก็ดูจากกรอบของตัว linear regression ตัวนี้นะครับสีฟ้าสีแดงตรงนี้นะครับซึ่งกรอบมันมีให้อยู่แล้วนะครับเป็นเครื่องมือที่เขาให้มาอยู่แล้วเอามาจากตรงไหนก็เข้ามาที่ตรงรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับตามจุดกลมๆตัวบนของจุดกลมๆรูปสายฟ้านี่ครับกดเข้าไปเลยนะครับจะมี indicator ออกมาแล้วก็หาตัวที่เป็น Bollinger Band กับตัว linear regression นะครับ2ตัวนี้นะ Bollinger Band linear regression ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจะดูตัวอื่นขึ้นไปให้มันมีความมั่นใจแน่นอนก็คือตัว Parabolic SAR นะครับดูจังหวะของการขึ้นการลงของหุ้นนะครับใส่เข้าไปตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับกดเข้าไปเขาก็จะมี Parabolic SAR ออกมาเพราะฉะนั้นดูตอนนี้ก็คือว่าจังหวะยังมี กดขาลงนะครับ Parabolic SAR บอกว่าตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะเพราะจังหวะของหุ้นนั้นยังมีการกดให้ราคานั้นต่ำลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้นตัว CHO นี่ก็อาจจะมีจังหวะไหลลงมาด้านล่างต่อนะครับ ยังไม่ถึงสุดด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะรอมาเข้าที่ 0.96 ในอีกหลายวันถัดมานะครับ อีกหลาย 2-3 อาทิตย์ถัดมานะครับ ราคาก็จะกลับลงมาอยู่ด้านล่างฉะนั้นท่านก็ต้องรู้จังหวะแล้วรอให้เป็นนะครับ เราต้องเก็งกำไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าใจร้อนแล้วเข้าไปทันทีนะครับแรกๆผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าพอแรกๆเรารู้จังหวะเราก็จากใจร้อนเราจะเข้ารีบซื้อทันทีกลัวที่จะมันจะไม่ทันชาวบ้านเขา แต่ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนที่ใจเย็นๆนะครับ ใช้ความสุขุมเยือกเย็นนะครับ แล้วค่อยๆจัดการนะครับ เอาจังหวะที่แน่นอนจากกรอบทั้งหมดที่เราใช้เวลาในการดูคลิปในการศึกษาต่างๆมาแน่นานามานะครับท่านค่อยๆเข้าใจเย็นแล้วดูจังหวะให้ดีนะครับ เมื่อมีวอลุ่มเข้านะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อมีวอลุ่มเข้า ราคาจะพุ่งปู๊ดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาพุ่งปู๊ดขึ้นไปนะครับ แล้วราคาก็ย่อตัวลงมาตัดจุดต่ำอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นจุด เป็นการทดสอบให้เห็นให้ตลาดเห็นครั้งแรกนะครับ ว่าตอนนี้ราคาพร้อมจะพุ่งแล้วนะ มีวอลุ่มเข้าแล้วนะปุ๊บในวันนี้ก็คือวันถัดมาวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ4 โมงแล้วนะครับ ราคาตลาดก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ จะมีโอกาสแสดงพลังอีกครั้งหนึ่ง ในราคาตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปดู bid offer ว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับอ่านแรง bid กับ offer นะครับ ก็จะช่วยพยุงให้ราคานั้นดันกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านี่มันต้องมีหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างมาบวกรวมกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจบแค่ 2 3ไอตัว เครื่องมือ indicator ตรงนี้เท่านั้นนะครับ มันจะต้องมีปัจจัยหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างประกอบกันมาเป็นจุดผลักดันให้มีราคาดันขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำให้เพียง 3 หุ้น 3 ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นจังหวะยังไงนะครับ ตัวแรกจังหวะที่เก็งกำไรได้นะครับ เข้าเก็งกำไรได้เลยสวยงามนะครับ จังหวะ 2 ตัวนี้ตัดตัดทำตัดเขาเรียก ยังไงต้องออกนะครับ หมายว่าต้องออกจากดอยให้ได้นะครับ ก็ต้องจะหาจังหวะที่ตัดขาดทุนออกไปนะครับ เอาเงินทุนของเราให้ไปลงทุนตัว ARIP ดีกว่า หรือเอามาลงทุนตัว CHO ตัวนี้นะครับ ก็หาจังหวะเข้าเก็งกำไรกันตั้งแต่ราคาต่ำสุดจนถึงราคาพุ่งไปที่รอให้ถึงราคาสูงสุดให้ได้นะครับ ก็จะเป็น3จังหวะนี้นะครับ เราก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่าคลิปนี้ส่งคุณูประโยชน์ยังไงนะครับ แก่ท่านนะครับ มีความคิดเห็นยังไงในตัวคลิปจากที่บอกไปค่อยๆท่านก็ค่อยๆ จับจังหวะให้เห็นนะครับว่าเป็นกรอบอย่างนี้ เมื่อเราเห็นภาพรวมของหุ้นแต่ละตัวของ 3 ตัวนี้นะครับ เราก็มาวางแผนเพื่อจะลงทุนเพื่อจะเอากำไรให้ได้นะครับดังนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนนะครับต้องเข้าให้ถูกออกให้เป็นนะครับรอให้ได้นะครับ เพื่อจะทำกำไรกับตลาดหุ้นนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างจาก 3 หุ้นนี้นะครับให้เห็นนะครับ หวังว่าท่านคงจะมีทักษะความรู้ความเชี่ยวชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ถ้าท่านมาดูคลิปในทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากกด Sub สมาชิก กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ